การลงทุนและการเงินเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญมากในวันนี้ ตลาดเงินบาทเปิดตลาดวันนี้ 22 ตุลาคม 2568 ด้วยค่าเงินที่อ่อนค่าลงจากวันก่อนตลาดเงินบาทอยู่ในกรอบ 32.66 ถึง 32.95 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากวันก่อนที่เงินบาทอยู่ที่ระดับ 32.78 บาทต่อดอลลาร์ ปัจจัยหลักที่กดดันเงินบาทมาจากการที่ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวลดลงอย่างรุนแรง การลดลงนี้ทำให้เงินบาทอ่อนค่าลงตามมาคาดการณ์ว่าเงินบาทยังมีแนวโน้มอ่อนค่าต่อเนื่อง และมีกรอบการเคลื่อนไหวในวันนี้ที่ 32.65 ถึง 32.95 บาทต่อดอลลาร์ นายพูนพานิชพิบูลจากกรุงไทย Global Market ธนาคารกรุงไทย กล่าวว่าเงินบาทวันนี้อยู่ที่ระดับ 32.89 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งอ่อนค่าลงจากวันก่อนคาดว่าจะอยู่ในกรอบ 32.65 ถึง 32.95 บาทต่อดอลลาร์ เงินบาททยอยอ่อนค่าลงในลักษณะ sideway up ทะลุโซนแนวต้าน 32.80 ถึง 32.85 บาท ต่อดอลลาร์กดดัน โดยการทยอยแข็งค่าขึ้นบ้างของเงินดอลลาร์ที่มาพร้อมกับการปรับฐานอย่างรุนแรงของราคาทองคำทำให้ราคาทองคำดิ่งลงกว่า 5% ในช่วงคืนที่ผ่านมา การเคลื่อนไหวรุนแรงของราคาทองคำสะท้อนถึงการปรับสถานะถือครองของผู้เล่นในตลาด ทั้งในฝั่ง long ทองคำและ short ทองคำที่อาจทยอยเพิ่มสถานะหรือถูก stop loss ตามการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ แนวโน้มค่าเงินบาทยังคงอ่อนค่าลงได้แต่ก็มีแรงซื้อสินทรัพย์ไทย จากนักลงทุนต่างชาติเพิ่มเติม ซึ่งควรจับตาแรงซื้อบอนด์ระยะยาวของไทย หากอัตราดอกเบี้ยนโยบายของไทยปรับตัวลดลงสู่ระดับ 1.25% bond yield 10 ปีไทย อาจถือว่าเป็นระดับที่ fair value เงินบาทอาจยังไม่สามารถอ่อนค่าต่อเนื่องไปถึงโซน 33.00 บาท ต่อดอลลาร์ เนื่องจากฝั่งผู้ส่งออกและผู้เล่นในตลาดที่มีสถานะ short THB ยังคงรอทยอยขายเงินดอลลาร์หรือปิดสถานะขายทำกำไรสถานะดังกล่าว สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐชะลอการเปิดรับความเสี่ยงเพิ่มเติม เพื่อรอลุ้นรายงานผลประกอบการของบรรดาหุ้นเทคโนโลยีใหญ่ และสถานการณ์การเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งมีความสำคัญต่อตลาดหุ้น ตลาดหุ้นยุโรปก็เผชิญแรงกดดันจากแรงขายหุ้นกลุ่มเหมืองแร่ ทั้งนี้ตลาดหุ้นยุโรปได้รับการสนับสนุน จากการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องของบรรดาหุ้นฝรั่งเศส ที่ทยอยคลี่คลายความเสี่ยงการเมืองของฝรั่งเศส ในฝั่งตลาดบอนด์ bond yield 10 ปีสหรัฐย่อตัวลงเล็กน้อย ในลักษณะ sideway down ผู้เล่นในตลาดระมัดระวังต่อแนวโน้มการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน และรอรับรู้รายงานผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียน ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อบรรยากาศในตลาดการเงิน เงินดอลลาร์ทยอยแข็งค่าขึ้นบ้างในลักษณะ sideway up หนุน โดยการอ่อนค่าลงของเงินเยนญี่ปุ่น ซึ่งทำให้ผู้เล่นในตลาดต่างปรับลดความคาดหวังต่อการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ โดยรวมดัชนีเงินดอลลาร์ DXY ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยสู่โซน 98.9 จุด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากวันก่อนที่ดัชนีเงินดอลลาร์อยู่ในกรอบ 98.8 ถึง 99.0 จุด สำหรับในช่วง 24 ชั่วโมงหลังจากนี้ผู้เล่นในตลาดจะรอประเมินแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางอังกฤษ BOE ผ่านรายงานข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญของอังกฤษอย่างอัตราเงินเฟ้อ CPI เดือนกันยายน ในฝั่งเอเชียผู้เล่นในตลาดจะรอลุ้นผลการประชุมธนาคารกลางอินโดนีเซีย BI ซึ่งคาดว่าอาจเดินหน้าลดดอกเบี้ยเพิ่มเติม 25 bps สู่ระดับ 4.50% เพื่อช่วยหนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ และนอกเหนือจากรายงานข้อมูลเศรษฐกิจดังกล่าวผู้เล่นในตลาดจะรอลุ้นรายงานผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียน รวมถึงพัฒนาการของสถานการณ์การเมืองสหรัฐ หลังเข้าสู่ภาวะ Government Shutdown และประเด็นความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีน กับสหรัฐ สำหรับผู้เล่นในตลาดที่สนใจการลงทุนและการเงิน ควรระวังว่ามุมมองของผู้เล่นในตลาดต่อแนวโน้มดอกเบี้ยเฟดอาจปรับเปลี่ยนไปได้อย่างมีนัยสำคัญหากได้รับข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญ หรือพัฒนาการของประเด็นความขัดแย้งทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน คุณคิดอย่างไรกับการเคลื่อนไหวของตลาดเงิน และตลาดหุ้นวันนี้ คุณมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับแนวโน้มที่เกิดขึ้นในตลาดหรือไม่ ชวนคุณมาฝากความคิดเห็นและแบ่งปันความเชี่ยวชาญของคุณในการลงทุนและการเงินกันเลย